นะคะ เอามา test ให้ดูนะคะ เจ็ดแปดหกสอง แรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซี พี ยู หกบวกสอง นะคะ Android เวอร์ชัน สิบจุดศูนย์ หกจี ห้าจี สี่จี ใส่ซิมโทรออกได้นะคะ สองสล็อต ยู เอส บี นะคะ จอเป็น IPS คำสั่งเสียงเรามาดูกันค่ะ นำทางไปเซ็นทรัลพัทยา
โอเค เซ็นทรัลพัทยา
นะคะ เมื่อกี้เนี่ยก็ใช้ปุ่มนี้นะคะ อันนี้คือการกดด้วยมือนะคะ ทีนี้นะคะ เรามาดูการสั่ง โอเค Google โอเค Google นำทางไปเซ็นทรัลพัทยา
ได้เลยเซ็นทรัลพัทยา
อันนี้คือ
ไปกันเลย
อันนี้คือสั่งด้วยเสียงนะคะ ทีนี้นะมาถึง การโทรดูบ้างนะคะ เดี๋ยวจะโทรเข้ามือถืออีกเครื่องหนึ่งนะคะ จิ้มเลยค่ะ ไม่ใช่แอปนะคะ มันเป็น มันเป็นเหมือนโทรศัพท์เลย อ่ะ โทรค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ เสียงได้นะคะ วางสายจากนี้ได้ เอาแล้วบลูทูธล่ะ ได้ไหม บลูทูธก็คือโหมดบลูทูธค่ะ กดตรงนี้ทีนึง อ่ะ ก็ขึ้นโหมดบลูทูธนะคะ วัดโวลต์วัดแบตเตอรี่แบบนี้ได้นะคะ ทีนี้ อ่ะ แอป อ่ะ ตัวพรีเมียมให้ไปด้วยนะคะ
ใครอ่ะ
คุณ คุณ ดูมันจะถึงเวลาของเขาแล้ววะ ที่รัก จะไปไหน
มักกะลีที่รักทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สิบเก้านาฬิกาดูทีวีกดสามสิบสามดูมือถือกดสาม plus
ภาพที่ได้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าภาพไม่ชัดนะคะ คมกริบนะ
สะอาดหนูไม่เอา เช็ดไม่แห้งหนูไม่เอา
นี่สกอตคลีนแคร์ใหม่เหนือ
ฉันเห็นในตัวฉัน เครียด โมโห เกลี้ยกล่อมตลอดเวลา
อ่ะนะคะ ให้ไปด้วยนะคะ เรามาฟัง YouTube กันบ้างนะ
โอนาคจ๋าสีกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลังก่อนจะจากไปแน่ถึงคราวแล้วหนอ ต้องขอลาก่อนต้องเอาจีวรแน่มาห่มกายปฏิบัติแบบออง
ปรับเสียงด้วยระบบดี เอสพี ค่ะ
เออ ขอบคุณค่ะ คุณแม่ค่ะ ปฏิบัติแบบองค์พระสงฆ์ชัยเพื่อแผ่บุญให้ ไปถึงโยมจะเป็นผู้นำมาเดินตามธรรมะนาคต้องลดละเนจากข่าวครึกโครมอย่าได้ทำชั่วทำตัวโสมมเนคอยสอนญาติ
ใส่เกียร์ถอยจะให้มีเสียงไม่มีเสียงก็ได้นะคะ ส่วนเส้นจะมีหรือไม่มีก็ได้แตะทีหนึ่งนะคะ มันสว่างมากไปปรับหน่อยนะคะ ปรับหน่อยเพื่อภาพที่คมชัดของเรานะคะ อ่า เห็นไหมคะ ปรับที่ตรงนี้ได้เลย แต่กล้องเดิมๆมากับ Xpander มันจะเป็น เอ็น ที เอส ซี เป็นกล้องธรรมดานะคะ ไม่ได้ไม่ได้เป็น เอ เอช ดี เราก็จะปรับให้ชัดกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ ถอยนะคะ พอว่างปุ๊บเพลงเล่นต่อค่ะ
ทุกเย็นเคยเห็นกันทุกวันจำต้องจากกันไปแสนไกลไปเอาผ้าเหลือง
ใส่เกียร์ถอยค่ะ ภาพก็จะตัดมานะคะ อยากให้มีเสียงก็ตั้งได้นะคะว่า
เลื่อมใส ต้องมาพลัดพรากเอินนับนาคจากไป สุดแส
นำทางไปเซ็นทรัลระยอง ในขณะที่
โอเค เซ็นทรัลระยอง
เรากำลังฟังเพลงนะคะ เราสามารถใช้ key control พวงมาลัย
หัวใจผูก
เราสามารถใช้ key control พวงมาลัยนะคะ สั่งนำทางได้เลยนะคะ โดยที่เพลงของเรานะคะ เขาก็จะปิดเสียงให้นะคะ เพื่อที่จะฟังเสียงเราแล้วก็ใช้ Google Map นั่นเองนะคะ นำทางด้วยเสียงแบบนี้นะคะ หรือเราจะปิดเสียงเพลงนะคะ ปิดปิดเพลงก่อน หยุดพักก่อน แล้วโอเค Google ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนี้ก็สามารถโทรเข้าโทรออกได้ด้วยนะคะ เสียงก็เป็นระบบ ดี เอส พี หน้าจอ IPS นะคะ เป็น IPS แต่หน้าจอคมกริบเลยนะคะ จะดูหนังฟังเพลงได้หมดนะคะ นำทางแบบออฟไลน์ค่ะ มีให้หมดเลยนะคะ ตัว Sygic สามารถตรวจจับกล้องจับความเร็วได้หรือพี่ๆคนไหนชอบดูข่าวทีวีสามห้าเจ็ดเก้าดิจิตอลทีวีกล่องไม่ต้องไม่ต้องจูนไม่ต้องทำอะไรเลยซื้อเครื่องแม่ค้าไปจบค่ะนะคะให้ครบเลยนะคะ อันนี้แม่ค้าปิดเสียงไว้นะคะ
ตอนนั้นพี่ดอนต้องน้อยปล่อยจำลอง
อ่ะเวลาเปิดซ้อนกันแบบนี้นะคะ YouTube ของเราเขาจะทำงานพื้นหลังนะคะ เราต้องแตะไปนะคะให้เขาหยุดก่อนนะคะ แล้วเราก็ กลับไปดูทีวีของเราต่อนะคะ อืม ภาพชัดไหมคะ อ่า เปลี่ยนก็ได้นะคะ หรือนะคะสามห้าเจ็ดเก้าไม่ชอบดูอ่ะ ชอบดู กีฬา
Three, I'm coming out. I make myself big. We call me.
ก็ว่ากันไป
เมื่อยอดทีมในยุโรปต่างหมายตา
Quick and decisive.
Yeah, and he's positive, and he and he's so.
นะคะ ได้หมดเลยจะวาไรตี้จะเกมโชว์นะคะ กีฬาของต่างประเทศนะคะ อ่า จะภาพยนตร์นะคะ อ่ะจะนู่นนี่นั่นนะคะ ให้ไปครบแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจ ส่วนตัวนี้นะคะ เลขไมล์ขึ้นไหมขึ้นค่ะนะคะ แต่ก็จะมีบวกลบเล็กน้อยนะคะสำหรับไมล์รถของเรานะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็นดิจิตอลเนาะ ไมล์รถเรามันไม่ใช่ดิจิตอลนะคะ มันก็จะเพี้ยนอยู่นิดๆนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ดึงจากตัวเสา จี พี เอส นำทางนั่นเองนะคะ มีวัดโวลต์ให้ด้วย หน้าจอเปลี่ยนได้ไหมคะ เปลี่ยนได้ค่ะ นะคะ แบ่งครึ่งหน้าจอเล่นได้ไหมได้ค่ะนะคะ เล่นได้สองหน้าจอนะคะ แต่ทีมถ้าอยากจะเปลี่ยน อ่า เราก็มาที่ทีมเลยค่ะ พอเรากดเข้าไปนะคะ ก็จะมีเยอะแยะเลยแหละนะคะ แต่เรานะคะยังไม่เป็น วี ไอ พี ยังไม่เสียตังค์ โอ้ยชอบหน้านี้ก็ได้นะคะ นี่สำเร็จหน้าจอสีสดจัดจ้านแบบนี้เปลี่ยนได้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ตอนนี้แม่ค้าใส่ซิมอยู่นะ เออ แม่ค้าใส่ซิมอยู่นี่นะคะ เป็นซิม สี่จี นะคะ เห็นไหมคะ เราจะใส่ซิมใช้สัญญาณโทรศัพท์ก็ได้ จะแชร์ hotspot Wi-Fi ก็ได้ ส่วนตัวแม่ค้าใช้เองนะคะ แม่ค้าจะแชร์ไว้สองอย่างเลย นะคะ อันใดสะดุดอันนึงเล่นต่อนะคะ นะคะ เป็นคนที่ชอบ อยากได้สองแบบนะคะ สมมุติสมมุติ อ่า อันนี้เราไม่ค่อยได้ใช้เนาะ เราจะใช้เป็น ตัวเห็นไหมคะ เออ แต่งเติมหน้าตาได้ด้วยมา โทรหากันบ้างดีกว่า แน่ ใครอยากให้แม่ค้าโทรหา มาค่ะ ส่งเบอร์มานะคะ อ่า ลองดูนะคะ อ่า โทรได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องใช้แอปใดๆนะคะ เปรียบประหนึ่งว่า แน่ โอ้ย กลับหัว นะคะ ลองรับกันดูนะคะ ฮัลโหล อ่า อยู่ในรถเหมือนกัน เสียงก็จะสะท้อน เห็นไหมคะ จิ้มได้เลยนะคะ สำหรับเบอร์แล้วบอกว่า เอ้ย เราอยากได้รายชื่อติดต่อ ก็สร้างรายชื่อลงไปสิคะ หรือนะคะ พี่ท่านใดที่ใช้ อ่า อยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้ว พอเอามาอยู่ในนี้นะคะ มันก็จะซิงค์เข้ามาอยู่แล้วนะคะ ทำได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ ง่ายมากกับเครื่องนี้นะคะ เจ็ดแปดหกสอง วี สอง นะคะ จากร้าน ดี พี ประดับยนต์ฝากไว้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งผลงานของเราค่ะ สวัสดีค่ะ